สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ตัวโปรแกรม Loom ขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรม Loom เนี่ยจะสามารถใช้ในการเรียนการสอน Online ได้โดยที่อาจารย์จะสอนนักศึกษาผ่านตัว PowerPoint เอง แล้วก็อาจารย์ก็จะสามารถเห็นหน้าตัวของผู้สอนได้ด้วยนะครับผมโดยขั้นตอนแรกเราก็มาที่ตัวของ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Loom ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อาจารย์พอเข้ามาที่คำว่า Loom แล้วก็ให้เลือกคำว่า Loom Video ตัวนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ให้สังเกตตัวที่มุมขวาบนนะครับ จะเป็นขึ้นคำว่า Get Loom for free นะครับ ก็ให้กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ โดยตัว Sign Up นะครับ ผมจะแนะนำให้เป็นใช้ของ Google นะครับ Mail แล้วก็หรือว่าจะเป็นตัวของ Mail มหาวิทยาลัยก็ได้นะครับ กด Sign In เข้าไปเลยครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตัวโปรแกรม Loom นะครับผม โดยขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง Loom ในตัวแถบของเบราว์เซอร์ Chrome นะครับผม โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้คลิกคำว่า New Video ครับ แล้วก็ Visit Chrome Store ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้กดคำว่าเพิ่มใน Chrome ครับ Add Extension ครับ อาจารย์จะสังเกตเห็นมุมขวาบนนะครับ มันจะมีตัวโปรแกรม Loom ขึ้นมานะครับผม โดยขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใช้ตัวโปรแกรม Loom กันนะครับ เมื่อเราติดตั้งตัวโปรแกรม Loom ทางขวามือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้อาจารย์กดไปที่ตัวโปรแกรมได้เลยครับ โอเค เขาก็จะขึ้นตัวโปรแกรมนะครับขึ้นมานะครับผม ซึ่งไอช่อง Screen Cap เนี่ยก็คือจะเป็นการบันทึกภาพหน้าจอของคอมพิวเตอร์ของอาจารย์นะครับ แล้วก็จะมีภาพมุมซ้ายมุมซ้ายล่างนะครับ จะเป็นตัวภาพกล้องของผู้สอนเองนะครับผม อันถัดมาก็จะเป็นบันทึกแค่ภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ ตรงหน้าจอของผู้สอนเองก็ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับผม หรือว่าอีกถัดมาอีกอันหนึ่งก็จะเป็นการบันทึกภาพของผู้สอนเพียงอย่างเดียวนะครับผม นะครับ เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการใช้ตัวโปรแกรม Loom กันได้เลยครับ โดยก่อนที่อาจารย์จะใช้ตัวโปรแกรม Loom นะครับ อาจารย์ต้องเช็คตัวไมโครโฟนให้ดีนะครับ ว่ามีปัญหาไหมได้เปิดหรือเปล่าด้วยนะครับผม จากนั้นเราก็จะมากดที่ Start Recording ได้เลยครับ มันก็จะขึ้นหน้าแชร์แชร์หน้าจอนะครับ ก็ให้กดเลือกที่อันแรกได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นการนับเคาน์ดาวน์นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ตัวโปรแกรม Loom ก็ได้บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งตัวแถบ กล้องของผู้สอนเองก็สามารถเลือกที่จะไปหยุดมุมมุมไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะขยาย ตัวผู้สอนได้ด้วยนะครับผม ตัวกากบาทนี้ก็คือเป็นการ cancel นะครับผมในการบันทึกวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัวกด pause ก็ได้นะครับ ในกรณีที่อาจารย์สอนยาวๆเป็นชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงนะครับ อาจารย์สามารถกดหยุดได้แล้วก็กลับมาอัดต่อได้นะครับผม ตัวสีเขียวนี่ครับคือการเป็น finish recording นะครับ ก็คือเป็นการบันทึกภาพหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม หรือว่าอาจารย์จะกดคำว่า stop sharing อันนี้ก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาสอน น้อง นักศึกษานะครับ โดยอาจารย์ก็สามารถเข้าไปที่ PowerPoint นะครับ แล้วก็เข้าไปที่สไลด์งานได้เลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับว่าตัวหน้าจอของเราก็ยังอยู่นะครับผม ต่อไปก็ สามารถสอน ได้เลยนะครับผม ตัว PowerPoint เองที่อาจารย์เตรียมมานะครับ พออาจารย์อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดที่คำว่า stop sharing หรือว่าจะเป็นตัว finish recording ก็ได้นะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นพอเมื่อเราบันทึกภาพหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นเป็น preview ให้เราดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าที่เราอัดไปนั้น มีปัญหาอะไรไหม เราจะต้องแก้ไขเรื่องไฟล์เสียงหรือว่าไฟล์อะไรหรือเปล่านะครับผม เราก็สามารถดูได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวโปรแกรม Loom ก็ได้บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งตัวแถบ กล้องของผู้สอนเองก็สามารถ โอเคครับ อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปเราสามารถดาวน์โหลดวิดีโอนี้เก็บไว้ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็หรือจะลบวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือในกรณีที่อาจารย์จะส่ง คลิปนี้นะครับ ให้นักศึกษาดูอาจารย์กดสามารถกดที่ copy link อันนี้ทางขวามือได้เลยนะครับ แล้วก็กด copy link ได้เลยนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับ ซึ่งตัววิดีโอเองเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นไปอยู่ในหน้า home ของตัว Loom นะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นคลังวิดีโอที่เรา เก็บไว้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอจบการสอนการใช้วิธีการใช้ตัวโปรแกรม Loom ขั้นพื้นฐานนะครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์ต่ออาจารย์ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ